ชาลา กระเป๋าสะพายค่ะ กระเป๋าผ้าสกรีนสะพายนะคะ เป็นแบบสะพาย วันนี้มีให้ดูสามไซส์นะคะ มาดูไซส์แรกกันนะคะ ใบเล็ก ใบเล็กขนาด เก้าคูณสิบเอ็ด นิ้ว เล็กที่ไม่เล็กนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เย็บก้นให้ด้วยค่ะ เย็บก้นให้เรียบร้อยสวยงาม ข้างในก็เย็บโค้งเรียบร้อยสวยงามนะคะ ถามว่าใส่อะไรได้บ้างคะ เก้าคูณสิบเอ็ด นิ้วเล็กแบบนี้ อย่าดูถูกหนูนะ จิ๋วแต่แจ๋ว ใส่ iPad ได้นะคะ ผลค่ะ ใส่หนังสือได้นะคะ เครื่องสำอางก็ใส่ได้นะคะ โทรศัพท์ทุกสิ่งอย่าง เนี่ยค่ะ ลิปเลิฟอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ นี่คือ เก้าคูณสิบเอ็ด นิ้ว ใส่ได้เยอะมาก เกรๆเลยค่ะคุณ ต่อไป ขนาด สิบสองคูณสิบสี่ นิ้ว อันนี้ก็ใบใหญ่ใส่ เอ สี่ ได้สบายเลยค่ะ เย็บก้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บก้น เรียบร้อย เนี่ยค่ะ ขนาด สิบสองคูณสิบสี่ นิ้ว ใบใหญ่ใช้ไรมาก ใบใหญ่ใช้ไรมากเลยค่ะ คุณดู เล่มนี้ ใหญ่นะคะ เอ สี่ ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้สบายเลย iPad เราก็ใส่ได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปได้อีกค่ะ หนังสือก็ใส่เข้าไปได้อีกนะคะ อุปกรณ์ต่างๆของคุณ สกรีน ภาพตัวเอง ข้อความชื่อตัวเอง ชื่อตัวเองแบบนี้ อันนี้เป็นชื่อแอดเองนะคะ น่ารักไหม หรือว่าเป็นภาพตัวเองก็ได้นะคะ ใบเล็กเนี้ย ลืมบอกราคา กระเป๋ารวมสกรีน สี่สิบ บาทเท่านั้น เบาๆ ถ้าสั่งเยอะก็มีส่วนลดนะคะ ขนาด สิบสองคูณสิบสี่ นิ้วเนี้ย ราคาก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะคะคุณ ราคารวมสกรีนก็อยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ ใส่ของได้เยอะเวอร์มาก แล้วก็อีกขนาดหนึ่งนะคะ สิบสี่คูณสิบหก นิ้ว ใบใหญ่ บิ๊กเบิ้ม ดู ดู ดูข้างใน ดูข้างใน บิ๊กเบิ้มมาก เนี่ยค่ะ เย็บก้นให้ด้วยนะคะ เย็บก้น กว้าง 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 สิบสองคูณสิบสี่ นิ้ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็เอาไม้บรรทัดไปวัดดูได้เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากจริงๆ กระดาษ เอ สาม อ่ะใส่ได้เลยอะค่ะ ของเนี่ยก็ใส่ ใส่ ใส่ แอะ ใส่ได้หมด ยิ่งใหญ่อลังเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการไม่ต่างกันเลย น้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือว่าพี่ๆที่ทำงานทุกคน อยากได้เป็นเซตของตัวเอง รูปภาพชื่อทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะคะ สะพายเก๋ๆ เห็นไหมคะ น่ารักเนาะ ห้ามพลาดนะ ต้องสั่งนะ ใบใหญ่เนี้ยแค่เจ็ดสิบบาทเอง แค่เจ็ดสิบบาทเองค่ะ สั่งเยอะไหมคะก็ให้ราคาส่งนะแม่ค้าน่ารักและใจดีค่ะ inbox มานะคะ จะใส่ราคาไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ โอเคค่ะ bye bye รอ inbox นะคะ bye bye ค่ะ